สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมบอยออกัสรถมือสองนะครับผมอยู่กันในช่วงรถเข้าใหม่นั่นเองนะครับผมคันนี้นะครับผมข้างๆผมนี่คือ MU-X นะครับผม MU-X 1.9 ULTIMATE ขับ 2 นะครับผมปี 2022 นะครับผมสีขาวมุกนะครับผมสภาพสวยๆกันเลยนะครับผมอ่ะที่เรามาทำช่วงรถเข้าใหม่ก็ต้องการให้ลูกค้าได้เห็นนั่นเองนะครับผมว่าที่ออกัสรถมือสองของเราซื้อรถแบบไหนมาขายให้กับคุณลูกค้านะครับผมต้องเก็บงานอะไรยังไงบ้างนะครับผมเก็บงานแบบไหนระยะการเก็บงานใช้เวลายาวนานขนาดไหนนะครับผมเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวดูคลิปนี้จนจบรู้หมดเลยนะครับผมอ้าวก่อนอื่นเดี๋ยวพาชมรถก่อนเนาะอ้าวนี่ไล่ไปนะครับผมก่อนที่เราจะเก็บงานให้เห็นสภาพก่อนว่าเนี่ยสภาพรถเป็นยังไงเห็นไหมครับ สภาพก็จริงๆดูผิวเผินนี่ก็ถือว่า แทบจะพร้อมใช้งานก็ว่าได้นะครับผมเนี่ยรถ นะครับผมภายนอกสีสันก็จริงๆก็เกือบจะเรียบร้อยแล้วนะครับผมมี ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆอันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพาชมกันอย่างละเอียดนะครับผมการเก็บงานในเรื่องของการเก็บงานรถคันนี้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวมา เริ่มกันที่ด้านในห้องเครื่องก่อนนะครับนี่ ห้องเครื่องนะครับผมสภาพเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะเดี๋ยวมาด้านนี้จะเห็นชัดกว่านะครับผมนี่เห็นได้ว่าเราพยายามต้องการให้ลูกค้าได้เห็นนะครับผมหามุมให้ลูกค้าได้เห็นแหละนะครับผมสีดำๆกับสี เงินเงินตัวนี้นะครับผมเป็นรอยต่อระหว่าง ฝาวาล์วกับเสื้อสูบนะครับผมจะเห็นได้ว่าเครื่องยนต์แห้งๆนะครับผมน้ำมันไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึมนะครับผมเอาเดี๋ยวเข้ามานิดนึงตรงนี้ด้านต่อจากตรงนั้นนะครับผมไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะตรงนั้นนะเนี่ยตรงนิ้วชี้ผมชี้เนี่ยตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยตรงนี้เลยนะครับผมเป็นรอยต่อระหว่างเครื่องกับเกียร์นะครับผมก็ให้เห็นได้ว่าแห้งๆเหมือนกันนะครับผมน้ำมันไม่มีหยดเยิ้มรั่วซึมเลยนะครับผมอันนี้ย้ำว่ารถเข้าใหม่ เรายังไม่ได้มีการล้างห้องเครื่องไม่ได้ทำสปาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้า คือจุดประสงค์เราต้องการให้ลูกค้าได้เห็นแบบเรียวๆจริง ๆ ว่ารถที่เราซื้อมานั้นไม่ช้ำไม่โทรมอย่างคันนี้นะครับผมเครื่องยนต์ไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิดนะครับผมไม่เคยซ่อมไม่เคย overhaul ใดๆทั้งสิ้น รวมถึงเกียร์ด้วยนะครับผมและสภาพก็ยังอยู่ในสภาพที่ดี ไม่มีแบบ หยดเยิ้มรั่วซึมเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่มีท่านบ่งบอกได้ว่าเจ้าของเดิมก็ดูแลรักษามาเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับผม ไม่มีการตกแต่งใด ๆ นะครับผมแต่งเครื่องยนต์ remap แต่งซิ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับผมของเราจะเป็นรถเดิมๆนะครับผมบางคนเห็นพอเป็น Isuzu แล้วจะมีความกังวลว่า แต่งมาไหม มี map เครื่องมีอะไรมาหรือเปล่า อันนี้ขอย้ำว่าไม่มีนะครับผมอันนี้เดิมๆเลยนะครับผมอ้าวมาดูในเรื่องของ body กันบ้างนะครับผม body ด้านหน้าเริ่มไปที่ฝากระโปรงหน้านะครับผมฝากระโปรงหน้า อันนี้ confirm ว่าเดิมนะครับผมอาร์คเดิมซีลเดิมนะครับผมนี่ซีลเดิมนะครับผมนี่อาร์คต่างๆ อยู่ครบหมดน็อตไม่มีขยับนะครับผมน็อตไม่มีขยับในน็อตฝากระโปรงหน้าเนาะอันนี้ฝั่งขวานะครับผมฝั่งซ้ายเดี๋ยวให้กล้องลอง pan ให้ดูนะครับผมน็อตไม่มีขยับเช่นเดียวกันนะครับผม อาร์คของคานนะครับผมอาร์คของคานอันนี้คานหน้าก็แบ่งออกเป็น3ชิ้นนี่อันนี้ค่อนข้างดูง่ายคมชัดอันไหนที่มันดูง่ายๆเราจะชี้ให้ดูนะครับผมนี่มีด้วยกัน3จุดด้วยกันนะครับผมอันนี้อาร์คของคานหน้าฝั่งซ้ายนะครับผมแผ่นเพจตัวนี้สำคัญอันนี้เดิมๆเลยนะครับผม แผ่นเพจมอกเลขตัวถังรถเห็นจะสังเกตได้ว่าสีแต้มสีชมพูนี่ยังอยู่เลยนะครับผมอันนี้ของเดิมๆออกห้างมาอย่างนี้เลยนะครับผมไม่มีตัวนี้โอนไม่ได้นะครับผมคานชิ้นกลางเนี่ยมีเม็ดอาร์คอยู่ตัวนี้เดิมๆเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมฮะ นะครับผม คานหน้าฝั่งขวานะครับผมนี่ก็จะเหมือนฝั่งซ้ายนะครับผมมี3จุดเช่นเดียวกันนะครับผมเห็นไหมฮะ3จุดตัวนี้มันยังไม่ได้ล้างนะครับผมด้วยความเป็นรถสีขาวมันก็จะมีคราบเหมือนพาให้สีขาวเป็นขุ่นๆนะครับผม แต่ confirm ว่าเดิมทั้งหมดห้องเครื่องแก้มบังโคลนหน้าซ้ายขวาก็ยังไม่เคยถอดเช่นเดียวกันนะครับผมเดิมๆทั้งหมดเลยเอา เดี๋ยวมาดูการเก็บงานโดยรอบนะครับผมสำหรับคันนี้ ในเรื่องของสีนะครับผมตัวเนี้ยบอกก่อนเลยว่าเป็นสีขาวมุกเดี๋ยวเราทำสีให้ใหม่ทั้งคันคือรอบคันเลยเนี่ยรวมหลังคาทั้งหมดเลยครับลูกค้า คือสาเหตุที่เราทำอันนี้เราก็เจอคำถามบ่อยเนาะทำเพราะอะไรชนมาไม่อะไรเงี้ยเนี่ยลูกค้าได้เห็นก่อนเลยว่ามันไม่ได้ชนนะมันเดิมๆนะครับผมรอยบุบรอยครูดยังไม่มีเลยนะครับผมแต่สาเหตุที่เราทำมาดูกันนะครับผมสะเก็ดหิน นี่ อย่างเงี้ยสะเก็ดหินกระเทาะเห็นไหมครับเนี่ยเป็นจุดเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยสะเก็ดหินนะครับผมอันนี้จากฝากระโปรงหน้าเนาะนี่กันชนหน้าก็เช่นเดียวกันอย่างเงี้ยครับ สะเก็ดหินกระเทาะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมของการใช้รถใช้ถนนที่มันเป็นด้านปะทะโดยตรงอยู่แล้วแม้แต่ด้านข้างก็มีสะเก็ดหินรอยขีดข่วนอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะเมื่อกี้เราได้แพนกล้องให้เห็นเราโดยรอบไปแล้วว่า มันไม่ได้มีแผลสดอะไรนะครับผมด้านข้างนะครับผมก็เป็นเรื่องของขนแมวขีดข่วนซึ่งจริงๆเล็กๆบางๆนะครับผมนี่ เห็นไหมฮะบางมากนะครับผมนี่ สะเก็ดหินนี่ก็จุดเล็กกว่าปากกา 0.5 ด้วยอาจจะเทียบจากปลายเล็บปลายนิ้วผมเนี่ยเห็นไหมฮะ จุดมันค่อนข้างแบบเนี้ยเล็กจริงๆเล็กมากครับลูกค้านะครับผมเพราะฉะนั้นเราทำเพื่อความเนียบนะครับผมเราทำเพื่อความสวยงามนะครับผมจุดมุ่งหมายของเราคือทำรถมือสองให้สภาพออกมาใกล้เคียงป้ายแดงให้ได้มากที่สุดนะครับผมเพื่อความพอใจสูงสุดของลูกค้านั่นเองอ่ะมาดูกันต่อนะครับผมก่อนที่จะไปสีโดยรอบนะครับผมแวะที่ยางก่อนครับยางนี่ อันนี้รถเป็นรถที่สูงก็กล้องนี่ก็จะเห็นได้ชัดเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหม นี่สภาพยางครับ ร่องลึกดอกหนาดอกเต็มนะครับผมไม่มีกินนอกกินในนี่ด้านในด้านนอกนะครับผมถ้าแบบเจอรถที่แบบกินนอกกินในนั่นหมายความว่ารถ ช่วงล่างไม่ค่อยดีละนะครับผมมันถึงกินยางไม่เท่ากันตัวนี้ยังสภาพดีอยู่นะครับผมนี่ ใช้งานก็ได้อีกยาวๆเลยปี 2024 นะครับผมตัวนี้มาพร้อมยางดันลอปดอกหนาดอกเต็มนะครับผม ก็รวม 4-5 หมื่นโลใช้งานได้สบายๆนะครับผมอยู่ที่พฤติกรรมการขับด้วยนะครับผมสลับยางดีๆใช้ได้แน่นอนนะครับผมเอาเห็นแม็ก ล้อแม็กนี่อย่างนี้เห็นไหม มีรอย ขีดข่วนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ต้องไปกังวลนะครับผมตัวนี้เหมือนใหม่แน่นอนนะครับผม ปัดแม็กทำสีแม็กให้ใหม่ทั้ง4วงครับลูกค้า นี่ได้สีใหม่ได้แม็กใหม่ได้ยางใหม่เห็นไหมครับ หลับตานึกภาพตามนะครับผมลูกค้าอ่ะประตูนี่ครับ มีเหมือนกันนะครับผม ขีดข่วนขนแมวตัวนี้ขัดออกนะครับผมจริงๆแล้วขัดออกนะครับแต่ทำสีให้ใหม่เนาะ ประตูหน้าขวาประตูหลังขวาสะเก็ดหินจุดเล็กมากครับนี่ เห็นไหมฮะ <coughs> อันนี้ก็ให้ดูนะครับผมว่าทำสีทำไมลูกค้าจะได้เห็นกันนะครับผมนี่สะเก็ดหินจุดเล็กๆเล็กมากเลยนะครับผมและด้วยความที่เขาเป็นขาวมุกพอเวลาเก็บหลายๆชิ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันป้องกันความเพี้ยนด้วยในส่วนหนึ่งเราจึงทำสีให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับมาดู ภายในนะครับผมคันนี้ นี่เบาะ นะครับผมเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยมากนะครับ เห็นไหมฮะแทบผมว่าเหมือนไม่มีคนนั่งนะครับผมเอาดูจากกล้องให้ภาพมันฟ้องแล้วกันนะครับผมเอาดูเพดานนะครับ เพดานนี่เห็นไหม นะครับผม สวยงามอันนี้ยังไม่ได้ฟ้องนะครับผมคราบอักขระต่างๆไม่มีนะครับผมยันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับผม แผงประตูอะไรก็เรียบร้อยดีนะครับผมอันนี้ผู้โดยสารเดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันต่อนะครับ ไล่มานะครับผมเพดานด้านหน้าเห็นไหมฮะไม่มีคราบอักขระคราบยันของขลังอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคอนโซล สวยงามเรียบร้อยนะครับผมเนาะเอาไล่ลงมาพวงมาลัย นี่ก็ถือว่าเรียบร้อยเลยนะครับผมเห็นไหมฮะ นี่ได้เดิมๆนะตะเข็บเดิมๆของเขาเลยสังเกตว่าตัวหนังสือมัลติฟังก์ชันต่างๆไม่มีหลุดไม่มีลอกไม่มีเลือนนะครับผมนี่ ถือว่า ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับผมเลยอยู่ในสภาพนี้ได้ปกติถ้าใช้งานบ่อยๆก็ต้องมีหลุดลอกเลือนกันบ้างนะครับผมหัวเกียร์นะครับผม หนังผสมกับลายไม้สวยงามนะครับผมคอนโซลต่างๆเรียบร้อยดีดูเบาะผู้โดยสารข้างคนขับนะครับ เบาะผู้โดยสารข้างคนขับอันนี้ก็เห็นไหมไล่ตั้งแต่หัวเบาะลงมาเลยนะครับผมปีกเบาะต่างๆรวมไปถึงพื้นนั่งก็เรียบร้อยดีอีกนะครับผม หนังไม่มีทรุดไม่นั่นเริ่มมีความสงสัยแล้วนะว่ารถคันนี้ เขาใช้งานแค่คนเดียวหรือเปล่านะครับผมอาจจะเป็นไปได้ว่า ขับคนเดียวใช้งานคนเดียวนะครับผมเพราะว่าดูจากสภาพเบาะรถยนต์แล้วเหมือนมีการใช้งานแค่ตัวนี้แค่ตัวเดียวเลยตัวคนขับนะครับผมซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ช้ำไม่ได้โทรมอะไรด้วยนะครับผมมีเพียง ปีกเบาะคนขับในจุดนี้นะครับผมที่หนังถลอกนะเดี๋ยวตัวนี้เราเปลี่ยนหนังให้ใหม่นะครับผมเปลี่ยนหุ้มหนังให้ใหม่นะครับนอกนั้นพื้นนั่งดีอยู่แล้วนี่นะพื้นนั่งดีอยู่แล้วปีกเบาะด้านนี้ดีอยู่แล้วปีกด้านบนหัวเบาะไล่ลงมาพนักพิงอะไรดีอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ก็จะไม่ได้ทำอะไรมีทำปีกเบาะ1ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผมในเรื่องของภายในนะครับผมถือว่าไม่ช้ำไม่โทรมเลยเอ้ามาดูกันต่อนี่ บอดี้ด้านข้างฝั่งขวานะครับผมอาร์คเดิมประตูเดิมซีลเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับผมนี่ แผ่นสติกเกอร์ต่างๆบ่งบอกลมยางอะไรเนี่ยมอกอยู่กันครบนะครับผมน็อตไม่มีขยับนะประตูหน้าขวา ซึ่งประตูหลังขวาก็ต้องเช่นเดียวกันนะครับผมก็ต้องเหมือนกันนะครับนี่ นี่ไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีเหมือนกันครับลูกค้านะ ดูได้เลยตามที่กล้องแพนให้ดูเลยนะครับผม ต่างๆเหล่านี้นะครับผมในเรื่องของบอดี้ก็ดีอะไรก็ดีนะครับผมลูกค้าสามารถพาช่างมาดูได้นะครับผมนำรถเรา ไปเช็คศูนย์ไป ทดสอบไปลองขับอะไรเงี้ยยินดีเลยนะครับได้หมดเลยนะครับผมในเรื่องของบอดี้ลูกค้าก็ไม่ต้องเป็นกังวลด้วยนะครับผมเรามี บริษัทกลางอย่าง Go Inspection นะครับผมมาตรวจสภาพรถยนต์ให้นะครับผมมีใบ cer ออกให้นะครับผมซึ่งก็ Go Inspection ถ้าใครไม่รู้จักก็ลองไป search Google ดูนะครับผมเป็นที่ยอมรับของสถาบันการเงินต่างๆ ทั่วประเทศไทยให้การยอมรับกันทั้งหมดนะครับผมเนาะตัวนี้เรามีใบ cer ออกให้ลูกค้าสามารถมาขอดูได้เช่นเดียวกันนะครับ อ้าว ต่อกันนะครับผมเรื่องของบอดี้ด้านหลังนี่ครับอาร์คเดิมๆนะครับผมมีอาร์คร่องน้ำอาร์คหลังคาเนี่ยเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งสองฝั่งเนาะนี่ เดิมทั้งหมดนะครับนี่แล้วก็อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆ ก็มีนะครับผมนี่ อุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงนะครับผมเดิมๆ standard นะครับผมฝาท้าย confirm ว่าเดิมนะครับเป็นไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับผมเอาในเรื่องของสีแถบซ้ายกันบ้างนะครับ นี่เห็นไหม สะเก็ดหิน รอยขูดเล็กๆนะครับนี่เล็กมากเลยนะครับผมเทียบกับนิ้วผมดูแล้วกันอัตราส่วนนะครับผมนี่ประตูหลังซ้ายนะครับ นี่ก็เล็กมากเช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้สะเก็ดหินกระเทาะนะครับ นี่ประตูหลังซ้ายนี่ก็สะเก็ดหินเช่นเดียวกันจุดเล็ก ๆ นะครับผม เชื่อว่าลูกค้าท่านใดได้ดูคลิปก็น่าจะสบายใจกันได้แล้วเราทำสีเพราะอะไรนะครับผมนี่เลยครับ สะเก็ดหินเหมือนกันนะประตูหน้าซ้ายนะครับผม ชิ้นสุดท้ายนะครับผมจะรอบคันละนี่ บังโคลนหน้าซ้ายเช่นเดียวกันเล็กๆเหมือนฝั่งขวาเลยนะครับผมที่ตอนต้นคลิปให้ดูนะครับผมเนี่ยจุดเล็กมากครับเล็กกว่าปากกา 0.5 ครับลูกค้าเนาะอ่ะ มาดูบอดี้แถบซ้ายกันครับลูกค้า นี่นะครับบอดี้แถบซ้าย แถบซ้ายก็เหมือนกับแถบขวานะครับผมเห็นไหมฮะ เดิมทั้งหมดอาร์คเดิมซีลเดิมนะครับผมไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีน็อตประตูต่างๆไม่เคยขยับนะครับผมไม่มีรอยถอดรอยไขใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนี่ เอาบานสุดท้ายนะครับผมหลังซ้ายครับนี่ให้ดูเลยเดิมเช่นเดียวกันครับไม่เคยเคาะซ่อมไม่เคยทำสีนะครับผมเดิมทั้งหมดเลยนะครับเท่ากับว่ารถคันนี้บอดี้ จัดอยู่ในรถเกรด A นะครับผมรถสวยน็อตไม่มีขยับนะครับผมอ่ะ สรุปในเรื่องของการเก็บงานคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับผมที่ไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะครับผมมีทำสีให้ใหม่รอบคันนะครับผมอันนี้ก็ทำเพื่อความสวยงามเพื่อความเรียบร้อยนะครับผมสาเหตุที่ทำก็สะเก็ดหินขนแมวขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็จะมีปัดแม็กทำสีแม็กให้นะครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะครับลูกค้าเดี๋ยวเรามีพิเศษให้นะครับผมสำหรับลูกค้าออกัสรถมือสองคันนี้นะครับผมเรามีติดฟิล์มให้ด้วยนะครับผมเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ทั้งคันนะครับผมเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีเลยนะครับผมเซรามิก 5 ชั้นรับประกัน 7 ปีกัน UV 99% โดยค่ายนามิฟิล์มนะครับผมแล้วก็จะมีใส่พรมกระดุมให้อีกพิเศษเลยนะครับผมพรมกระดุมอย่างดี 7 ที่นั่งครบหมดเลยนะครับผมรวมไปถึงด้านท้ายด้วยนะครับผม นี่คือสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับหลับตานึกภาพความเรียบร้อยของมันจะขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปขออนุญาตไปลองขับด้วยนะครับผมว่าเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างต่างๆต้องมีการเก็บงานอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปลองขับกันเลยครับ ครับก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในรถ MU-X เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมออกแบบดีไซน์มาได้สวยงามนะครับผมแอร์เย็นนะครับผมนี่แอร์เย็น วิทยุใช้งานได้ปกตินะครับผมจอสัมผัสใช้งานได้นะครับผม multifunction ต่างๆก็ใช้งานได้นะครับผม ระบบไฟต่างๆถือว่าโอเคเลยนะครับผมไฟ รถจอดอยู่กับที่นะครับผมเดี๋ยวลองเกียร์กันเลยนี่ใส่เกียร์เดินหน้านะครับผมตอนนี้รถไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับผมนี่ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับผม ไม่กระตุกไม่กระชากเช่นเดียวกันนะครับผม ก็ถือว่ายางแท่นเครื่องแท่นเกียร์อยู่ในสภาพที่ปกติดีนะครับผมสมบูรณ์ดีเนาะ เดี๋ยวไปลองขับกันเลยนะครับผม ดูกันหน่อยว่า Isuzu นะครับผม 1.9 การขับขี่จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เรากำลังจะผ่านร่องน้ำนะครับผมผ่าน ลูกระนาดนะครับผมนี่ ก็ถือว่าให้ความรู้สึกที่กระชับนะครับผมกระชับนะ ไม่มี แบบความรู้สึกแบบกึกกัก ความหลวมหรือ เสียงของความผิดปกติแทรกซ้อนขึ้นมาวันนี้ไม่มีนะครับผมเนี่ยหลุมเล็กๆหลุมน้อยๆก็แบบผิวถนนช่วงนี้มันไม่ได้เรียบเนาะ ก็จะลองรถได้ดีนะครับผมเนี่ยอย่างนี้ผ่านอีกหนึ่งระนาดก็ถือว่า ช่วงล่าง firm ดีนะครับผมกระชับแน่นดีนะครับ เดี๋ยวไปลองการทรงตัวการเปลี่ยนเกียร์ต่างๆพละกำลังเครื่องยนต์นะครับผม 1.9 นะครับผมนี่ เกียร์เปลี่ยน smooth นะครับผมไม่มีกระตุกนะครับผมสมัยก่อนนี้สูเปลี่ยนที่หัวตัวที่โยกอย่างนี้เลยนะครับผมอันนี้ไม่เป็นละนะครับผมนี่ถือว่าโอเคนะครับผมนี่ ตัวนี้ความเร็วอยู่ที่80นะครับผม80 90นะครับผมเนี่ยปล่อยมือขับได้นะครับผมเดี๋ยวลองเบรกดูนะครับผมนี่ไม่ดึงนะครับผมไม่ดึงนะครับ เบรกไม่ดิ้นพวงมาลัยไม่สั่นนะครับผม อันนี้ระบบเตือนออกนอกเลนนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับผมระบบทำงานปกตินะครับตอนนี้ความเร็วอยู่ที่100นะครับผมก็เดี๋ยวเราลองโยกดูหน่อยนะครับดูโช้คดูการทรงตัวหน่อยปาดซ้ายปาดขวาดูหน่อยนะครับ นี่นะครับผมก็ โอเคเลยนะครับผมนี่ระบบเตือนการเบรกระยะประชิดนะครับผมนี่นะครับซ้ายสุดเดี๋ยวเข้าขวาสุดเลยนะครับผมถือว่าขับสนุกนะครับผมขับมัน อีซู ผิดจากเมื่อก่อนนะครับผมถือว่าช่วงล่างทำมาดีนะครับผมไม่โยนไม่ย้วยนะครับผมไม่นิ่มจนเกินไปนี่ขึ้นจ้ำคอสะพานก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมแน่นดีนะครับ การขับขี่โดยรวมถือว่าผ่านเลยครับใช้งานได้หมดเนี่ยระบบการ safety ป้องกันต่างๆก็สมบูรณ์แบบนะครับผม ใครได้คันนี้ไปใช้นะครับผมไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม confirm ให้เลยครับติดต่อมาได้นะครับผมที่ออกัสรถมือสองครับ ครับผมหลังจากที่ไปลองขับมาแล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าประทับใจนะครับผมคันนี้ขับดีนะครับผม ขับดีแบบไม่อืดอย่างที่คิดนะครับผมสำหรับเครื่อง 1.9 นะครับผมไม่อืดนะครับลูกค้าแล้วก็การทรงตัวด้วยความเป็นอีซูซุไม่โยนไม่ย้วยด้วยนะครับผมคันนี้แน่น firm กระชับ คือบอกไงรถขับหลังเฟืองท้ายไม่หอน ลูกปืนล้อไม่ดังยางโอ้โหเหมือนยางใหม่เงียบนะครับผมเครื่อง smooth ดีเกียร์เปลี่ยนไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับผมก็ต้องบอกว่า ต้องขอบคุณเจ้าของเดิมนะครับผมที่ดูแลรักษารถมาเป็นอย่างดีอย่างที่บอกคันนี้ดูจากสภาพภายในดูจากสภาพโดยรวมแล้วนะครับผมขนาดเบาะนะครับผมมีเก็บงานแค่ชิ้นเดียวเองนะครับผมในตัวเบาะคนขับนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าดูแลรักษารถมาเป็นอย่างดีนะครับผมก็ใครได้ไปใช้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม Isuzu MU-X นะครับผม 1.9 ULTIMATE ขับ 2 นะครับผมปี 2022 นะครับผมราคาป้ายแดงโอ้โหตอนออกตัวมาก็ 1,454,000 บาทนะครับผมที่ออกัสรถมือ 2 ของเราย้ำว่าเป็นราคาก่อนเก็บงานนะครับลูกค้าก่อนเก็บงานนะครับผมเราขายเพียง 849,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่ออกัสรถมือ 2 ด้วยเบอร์โทรนะครับผม 080 464 8888 นะครับผมแล้วก็ 080 494 8888 นั่นเองนะครับผมหรือถ้าใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมที่ใต้คลิปนี้สำหรับระยะการเก็บงานแล้วเสร็จของรถคันนี้นะครับผมก็จะอยู่วันที่ 16 กันยายน 2568 นี้เก็บงานแล้วเสร็จอย่างแน่นอนนะครับผมหรือถ้าใครแบบว่าระหว่างการเก็บงานจะมาดูเฮ้ยทำสีแล้วทำ 2K จริงไหมอะไรยังไงนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมเพราะว่าอย่างคันนี้เราทำสี 2K นะครับผมสีแห้งช้าเต็มระบบทั้งสีแล้วก็แลกเกอร์นะครับผมมาตรฐานเดียวกับโรงงานผู้ผลิตเลยนะครับผมก็เข้ามาดูได้ทุกกระบวนการการผลิตของเราเลยนะครับผมยินดีเลยนะครับก็ติดต่อเข้ามากันครับผมสำหรับวันนี้ผมบอยออกัสรถมือสองหมดหน้าที่แล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ